สงสัยมากว่าต้องซื้อนาฬิกาสักกี่ล้าน ทางแบรนด์เนี่ยเขาถึงจะเชิญเราไปร่วมงาน มีแบรนด์หนึ่งผมเคยซื้อไป สิบ กว่าล้านเขายังไม่เชิญเลย แล้วได้มางานเนี่ยมันมีอะไรบ้างวันนี้เลยได้มางานของ Vacheron Constantin ที่ครบรอบ สองร้อยเจ็ดสิบ ปี ส่วนแบรนด์ที่เขาไม่ได้เชิญผมไปเขาก็ครบรอบร้อยกว่าปีเหมือนกัน พูดเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวดราม่าและนาฬิกาที่ผมใส่มาวันนี้คือ สองสองสอง และแน่นอนผมมาเป็น plus one ของพี่เข้มนะครับอันดับแรกเนี่ยเขาก็จะมีการจัด exhibition จะเล็กจะใหญ่เนี่ยอันนี้แล้วแต่แบรนด์ แต่ว่า Vacheron เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาลงทุนจริงๆนะทุกคนแถมมีการสร้างอีกหนึ่งห้องเล่าส่วน story ของนาฬิกาเรือนใหม่และทั้งหมดที่เห็นเนี่ยคือเขาจัดให้เพียงแค่ สี่สิบ คนที่เป็นลูกค้า วี ไอ พี ของทางแบรนด์ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการให้ดูนาฬิกาเรือนใหม่ๆกัน เรียกว่าป้ายยาสำหรับใครที่ยังไม่ได้ของใหม่หลังจากนั้นก็จะตัดไปอีกห้องหนึ่งนะฮะที่เป็นเหมือนเป็น fine dining ผู้บริหารขึ้นมาทักทายแล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยมานั่งคุย เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้connect กันนะครับทีนี้คำถามสำคัญว่าต้องซื้อนาฬิกาถึงกี่ล้านถึงจะได้เข้ามาในงานนี้ ตอบไม่ได้จริงๆนะฮะว่าอันเนี้ยต้องกี่ล้านแต่เท่าที่มองในงานเนี่ยน่าจะแบ่งได้ทั้งหมด สอง ระดับหนึ่งเลยคือลูกค้า วี ไอ พี ก็โอเค อันนี้อาจจะยอดเยอะสองเนี่ยก็คือลูกค้าที่มี potential คือซื้อประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็โอเค มีความรักกับแบรนด์ น่าจะไปต่อกันยาวๆ คนที่ซื้อเรือน สอง เรือนก็อาจจะไม่ได้เข้ามาในงานนี้ ก็อาจจะเป็น another event นะครับอันนี้ก็เกิดจากความสังเกตของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆทราบ criteria ยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันทีนะครับ